อ่า เว้าถึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เมื่อวาน ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย เบาเตียงเพิ่นนั้นว่า เกิดอุบัติเหตุ ขับรถไปประตูไปลืมปิดประตู ไปตำต้นไม้พี่น้องเอ้ยขาดเสียเงินแท็กซี่ว่านี่ได้บ่เตียงก็ได้ส่ง กำลังใจไปให้ แท็กซี่ว่านี่โทรไปถามแล้วอยู่มื้อมื้อเช้านี่ก็โทรโทรไป คืนก็โทรไปอยู่ กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เปิดคลิปมาก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านเบาลี่เนาะพี่เนาะเพราะว่า อ่ามื้อนี้ก็ มารับบ่าวเพิ่นเพิ่นว่าสิไปเยี่ยมพ่อตู้ทางอยู่ห้องหมอว่าซั่นว่า เฮ้ยสิมีผู้อยู่นำแม่ตู้อยู่บ่บุบัดนี้ ไปก็ไปบ่โดนล็อกพี่น้องเอ้ย พอเผาไปเผามายังไม่ตู้เรา อ่าปิ้งกบปิ้งเขียดบ่เป็นนะ หูตาบ่ ค่อยดีปานใด พอดีแล้วกลับมาบ่แลงสิซื้อของฝากให้บอลี่มาฝากแม่ตู้เนี่ยมากับเผามาลุงก็ได้เอารถเข้า ศูนย์อีซูซุเข้าไปก็รถ เสียหลาย รอคิวอยู่ว่าซั่นว่า ก็เลยอ่า แล่นออกมาก่อนอ่าสาเหตุก็คือทาง ระบบไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยระบบไฟฟ้ามันอ่า อ่ามันนั่นว่า อ่าขาดหายเวลาเฮาเล็งเสียงม่อนเสียงแล้วก็เวลาเฮา บ่เปิดตารถมันไฟแจ้งเตือนบ่มีเนาะพี่เนาะว่าสิให้เพิ่นเข้าไปเบิ่งนำกัน อ่าให้เพิ่นเช็คเบิ่งให้กับพวงมาลัยมันแหละเวลาหมุนแล้วมันอืดอาดอืดอาดอยู่ อ้ายมากินข้าวเที่ยงอยู่พี่ได้มื้อนี้ก็ได้ กำลังเฮ็ดหยังอยู่บุนั่นน่ะคือ
ปน
ฮะ
กบปนกบให้ก่อน
ป่นกบ โอ้มันก็คักแล้ว ฮะ
อยากกินปนกบปนเก็บอยู่
โดยเว้าชื่อก็บ่ได้เนาะเว้าก็จัดให้เลยเนาะ ตายพี่น้องเอ้ยโดยโดยมื้อนี้เดี๋ยวสิพาเพิ่นเข้าเซเว่นลองเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นแนวใดเนาะ โอ้ย ฮ้ายเนาะ เคยเข้าอยู่ว่าเซเว่นมานี่มากอ่ามีหยังอีกหยังคือเขาเจ้านี่นี่
โอ้ยข่อยบ่บ่เคยเชื่อข่อย
ฮะ
บ่เคย
เฮาอยู่ไทยก็บ่เคยเข้าบ่บ่
บ่
อ่า
ได้ยินแต่ ได้ยินแต่ว่า เสียงเพลงเสียงลำและคันเขาว่าเขาลำเซเว่นเซเว่นได้ยินอยู่
โดยเอาสบายดีเด้อ
หากแต่ว่า บาดนี้
โดยมาคงมาแข้งมีกินอยู่บ่บ่
บ่
บ่ได้เอามาเลยอ๋อ
บ่มี พอได้เนาะลำ
ได้ละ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 
อืมพอดีสีนั่นแหละ
โดยโดยโดย อย่าอย่าอย่าต่ำแดกหลายๆโดย อืม
สี ยับ โคกมวมมวมใช่แล้วเนาะ
โดย
อืม
ลูกเข่าเลยพี่ตรงนี้ข้าวเช้ากับท่านนี่กินจังซี่เลยมันอย่างนี้นะ
ที่ได้กระเพาะจังคืนน่ะป่านนี้ยังบ่ได้กิน
โดย
นอนตื่นเช้าแต่เช้าก็เดีย
พอละพอละพอละเออไม่ต้องทิ้งไปไหนก็ได้หรอก อ่าใช้น้ำแต่พ่อเลยเบาๆนี่นะ
แม่น
บ่เขาขวดใส่เขาขวดได้ใส่บ่
ใส่ได้เขาหัวก็ใส่แล้ว
ปนนี่ใส่บ่เขาขวดโอ้ผักแพรวใส่มันสิบ่เข้ากันคักปันยังบ่
แม่น
ใส่ผักแพรวได้ปะอ้าว ผักแพรวกินกับเอาเนาะ
แพรวใส่อยู่ใส่
โดย
มันจะหอม
โดย อ่ะเป็นแน่ๆว่าทางอันว่าทางเมตู้บิ๊กเพิ่นเว้าความกันเจ้าได้ยินอยู่บ่
ข่อยก็นี้ไม่แว่ว คือว่า ก็สิปะปะห่างกันแบบคือว่า
เลิกลากันนี่
เออ
ตายสาเหตุมันเป็นได้เบานะ
อ้าว
หืม
คือว่าลูกผัว ไปข่อยคือว่าข่อยได้ยินพ่อลุงเพิ่นบอกว่า
โดยโดย
ได้แต่เวียกแต่เวียกบ่ได้เหรออ้าวยังเด้บาดนี้
อ้าวแล้วบาทที่นี่อุกตัวนี้เดี๋ยวข่อย
ว่า ว่าเวียกไล่หากเวียกบ่ได้ เอ๊ะว่า
<laughs> เอาแล้ว
แต่เราข่อยก็บ่ฮู้เนาะแต่ผู้ว่าแต่แสงเพิ่นดอกว่าข่อยได้ยินมาแว่วๆนะ
น้ำคลิปบ่เสียงได้เขาเห็นเลยเนาะ
เออ เจ้าก็ได้ยินอยู่บ่แหละ
เออ ในคลิปบ่เสียง
อืม
เออข่อยบ่
ได้แต่เวียกแต่เวียกบ่ได้เออผู้ว่าเพิ่นรับผู้ว่าก็อยากทะลุแน่เนาะ
โดย เนี่ยอุกนี่ได้เดี๋ยวตกสรุปสรุปเลิกล่ากันดีๆโลไปจากบันขาดยาห่างกันปะเนี่ย
อืม โอ้ยเนาะ ทางในทางในในโฮมใหญ่เฮาบ่แม่นเพิ่นสิเว้าให้ลูกให้หลานปะห่างกันได้
แมนแมน
นี่แหละมันดีเพิ่นให้โอบล้มให้ลูกให้หลานอยู่นำกันฮักแพงกัน
โดย โดย
บ่แม่นแนวสิว่า
มันเป็นครอบเป็นครัวเฮือนชานเนี่ยเนาะ
แม่น เพิ่นอบรมกันบัดนี้เด็กที่ว่า แม่หมอวิกเราเอ้ก็ แยกกันอยู่ก่อนเราอะ
คอน เออบ่ง่ายอยู่บ่อดบ่ทนทนบ่ได้
เพิ่นบ่ทนไว้ได้เลย
มันบ่ได้เวียกได้งานนี่แหละเนาะ
แม่น หนึ่งมาว่าไปหาอยู่หากินเบิ่นเบิ่นบ่คืนบัดมาน่ะบัด บ่เห็นหยัง
อ่า
ท่านล่ะวะข่อยก็
โดย
ยังบ่ฮู้
คันว่าเจ้าก็คือบ่ได้ไปเป็นหมู่คือมันคือบ่ได้แน่กบเขียดก็ได้
โอ้ข่อยเข้าไปเมื่อคืนน่ะมีบางครั้งหรอกที่มันนี่
<laughs>
ข่อยไปล่ำสมุงนี่
โดย
ล่ำนี่เนี่ยก็ ครบยังกินเท่าปานนี่
เออ
อ่า ในนั้นถือในนั้นแสดงว่าคนแบบไปหากิน
โดย ลูกแต่ไข่ลูกแต่ไข่ไหม้คือข่อยนี่ว่าพ่อพ้นกบข่อยกับคักคือกันเด้เนาะบ่าวเนาะ
โยเนาะ
อ่า
อันนี้ว่าไปหากินบ่ตัวเช้ามาไปถามหากินน้ำลูกน้ำเมียมันก็บ่คือ
อ่ามันบ่แม่นแนวเนาะ
เขาก็แปลกแหล้วเนาะไปไปได
อ่า
ไปบ่สร้างงามงามบ่งามมันก็เขาก็ระวังคือกันนะเนาะลูกเมียว่าเขาก็อาศัยลูกผัว
โดย น่ะ
ใส่ลูกใส่ผัวได้
เจ้าสิไปบัดไปแล้วบัดกลับมาบ่ว่ามีหยังกินบาดนี่
เอาแล้ว
โอ้ย
เขาว่าเฮา
ป๊อ ดพี่น้องเอ้ยบักนาวหาวบ่บ่าวนะ นาวโฮงบ่น่ะ
แม่นแล้ววะ
แดงซื่อนะ
ข่อยบ่ได้สร้าง
ป๊า
ไก่
ดโต
แต่เด็กน้อยให้แซวนี่เขาให้มานั่งให้แซวนี่
โดย
เขาให้หยังนะบ่จักเขา
โดย
มามามาขึ้นมาอยู่นำลุงเถอะลุงสิเลี้ยงเอาบ่เขาว่าเฮามีครอบครัวอยู่เขาว่า อ่า
<laughs> มีพ่อมีแม่อยู่
เออเฮามีพ่อมีแม่อยู่เขาว่า
เออ
มาให้นั่งให้อยู่อันนั้นน้ำสร้างข่อยนี่
เออเออ
โอ้ลูก
เออพี่น้องเอ้ย
ลูกหลานนะว่าหยอกเพิ่น
อันว่า <coughs> อ่าน้องสะ วลีมีสะดวกกบพุ่นในบ่าวเนี่ยบอบบุบบับบุบบับอยู่หั่นน่ะ
แม่น
เออ ข่อยยังว่าอยู่เพื่อฮอดเดือนชีวิตมันก็พอต้มแล้วพอป่นแล้วนี่นะ
แม่น
เออข่อยว่าอยู่บอกให้อันว่า เอากบน้อยมาปล่อยแล้วสวิงเนี่ยอันแย่งขันไว้
อืม เนาะเสริมบอกเสริมนั่นเด้
พอแล้วพอแล้วว่าไว้ตักได้บันตักได้บันโอเคแล้วโอเคแล้วเอาน้ำสิอีกไหม
เอาอีกวะ
น้ำอีกสิน้ำสิหอมเด้ โอ้ยมาแข้งบ่ได้ไปปิดมาเนาะ เกินมาบนฮะ
เอาบ่เลยเอาให้
โอ้ช่างว่าแท้แน่มาแน่น่ะ เอามาดูแล้วเออตักใส่ถ้วยมาแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาตั้งกล้องก่อนมาที่นี่ เรียบร้อยแล้วเนาะบ่าวเนาะ
แม่น
ไปไปไปพี่น้องเอ้ยล้างมือก่อน ฮ่าโธ่เนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกับป่นกบ แต่พักบ่ค่อยมีปานใดดอกมื้อนี้ ยังดอก ได้ดอกกินนี่อิ่มแล้วก็พากันไป เดี๋ยวมันสิค่ำสิมืดก่อน มาได้ป่ะมา อย่าบอกเลยว่าอย่าบอกเลยว่าสามสี่เทื่อเลยฮะฮะ
เจ้ากินถ่าเด้อ กินบ่ เจ้ากินถ่าแล้วเขาไปเอาผักเอาแข้งมาให้คอยไปอาบน้ำเลยเด้อ
โอเคโอเคโอเคไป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 
คอยกินแล้วก็มานี่
เจ้ากินแล้ว
แม่
อ่าเจ้าชนะอาบน้ำบ่น่ะ
แม่
เออไปไปสิไปเอาแขกมาได้อาบน้ำเด้อ
คอย
มาไม่ไม่ตู้มา
กิน
อ๋อกินแล้วอยู่บ่
คอยก็
อ่า
กินแต่กบเลยคอยก็จะไปกินอาหารเชนูไหนได้เนาะ
<laughs>
ปิ้งไก่ใหญ่เด้
อืม
เอาดอกไม้มาก็เอามาถิ่มมาเสียโอ้ยลูกเอ้ยตัว มันเน่าเบิดคำบ่ต้มแล้วก็สิเฮ็ดท่านได้แบบเอามาโลดแม่สิต้มไว้ให้กินว่ะ
เอาไว้ เมื่อมันมันมันบริมาเนี่ย
ไป มานี่ว่า
อะไรออกมาบัดนี้มาแบบมาแบบพี่โล
มาโลดแม่สิต้มไว้ให้กินน่ะ
มาต้ม แม่ต้มเนี่ย
แม่ก็บ่กินได้แบบเพิ่นบ่ให้กินดอกไม้อะ
เออโทรบอกเลยว่า
อืม
แซ่บบ่เฮ้ย
พักเลย
ถ้าได้ชิมนะแต่ว่าบ่ชิมก็แต่ละคนลูกจะไข่ไหมยังว่าแซ่บแล้ว
เนาะ
ตามข่อยคำข่อยได้เฮ็ดแหละ
มามาพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกัน ปนกบ
ก็จักฮอด ก็จักฮอดรสชาติมันพุ่น เมนูมัน
สุดละสุดละ เจ้ากินข้าวยังจ้ะ
กับปลาดุกน้อยสองตัว
อืม
กับหนึ่งหมังน้ำ
มันมีส่วนเลยเรื่องลูกกับเมียนี่หนึ่งมาเฮา เฮาบ่อยากให้บ่ นั่นคือลูกเมียเนี่ยมันอยากให้เนาะ
<laughs>
อ่า มันใจไผใจมันบ่คือกันได้
เห็นมาลูกเป็น
เฮาเฮ็ดดีบัดเมียว่าบ่ถูกใจเพิ่นได้ก็
โดย
ต้องนี่ได้ก็
ก็เลยอยู่เป็นโสดเลยบัดนี้
บ่นี่ได้นี่ได้ก็แม่น เว้าน่ะเว้าคำเดียวนะนะ
โดย
ก็หั่นแหละครับเรือหั่นแหละลูกเมียเว้าเบิดเลยเนาะ มอบให้เขาเลย
<laughs> เจ้าได้เปล่า พ่อได้บ่เงินหาเงินแต่งลูกแต่เมียน่ะ
โอ้ยก็ ก็ยังบ่พอเลย
เขาบ่เชิงสิพ่อติ
ยังสิ
กะ กะว่าสิคือคือในบัด มีตู้บัดบ่สบายอีกได้บ่
เอ้ย พอแล้วจำแต่งเมีย
<laughs> ไปเด้อไปเด้อไปหาแข้งมาเด้อเฮ้ยน้องมาบังกล้องคอยนะ มาพี่ไปเร็วๆนี่เด้อ มาเร็วนี่เด้อ มาเร็ว ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเลย อ่าดื้อขนาดได้พี่น้องเลยนี่ที่จะบ่พาไปป่าเนี่ยไก่นี่ตั้งแต่หน้าบ้านมันหน้าตีนบ้านไป
พายถุงเที่ยว
ฮอดตีนลง
เอาน้ำก่อน
ก็ชอบข้าวนี่นะเต็ม ไก่อ่ะ
แดดลายเลยโอ้แกงแดดแต่กับผิวลำบ่เลยนี่
ฮะ
แกงแดดแต่กับผิวลำบ่เลยก่อน
เศร้าไห้เศร้าหน้าก็แบบนั้นได้เปล่าเอ้ย
เออ
เอาแข้งมาชงก่อนจังอาบ
อันน่ะ
เพื่อได้กินมาแข้งมันจะอิ่มแหละ
เอ้ย
บ่ต้องออนไลน์เด้อ
เอาไปเยี่ยมมาพอตาก็เด้อ มาเพื่อนก็มา
มาอยู่เพิ่นก็บ่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นมาแรงนะเพิ่นว่าเพิ่นจะไปหา ยิงกบ
อืม เบานะ
อืม มันหน้าเลยเด้ชื่อหนังกระถุงวาน ยิงกบยิงปลา
เพิ่นโทรบอกให้มารับพี่น้องเอ้ยว่านั่นว่านุ่งเพิ่มเข้ามาเฮือนบ่ว่าซั่นว่า มารับในสิไปเยี่ยมพ่อตู้แน่น้ำลายมือเลย
อืม
เขาก็อยากไปแต่เฮิงไงเนาะแม่ตู้เนาะบ่ลีก็ได้
แม่นนะ
จะได้เข้ามาบ้านมันสิรับรับไปเยี่ยมพ่อตู้นำแน่ อาการก็บ่หายบ่เซา ทำท่าสิเซาเลยกลับมาอีกนะแม่ตู้บ่เข้าเทื่ออะไรแม่ตู้
อืม ถ้าว่าที่ไหนเนาะ
ฮะ
ถ้าเป็นที่ไหนวะ
หน่อย
พญากับพญาดีเหรอ
อืม คักแน่ดีๆพี่น้องเอ้ย ฉันว่ากินแนวแบบนี้เนี่ยกินได้หลายอยู่เขากะ มาหลับในเด้อว่าซั่นว่าเฮ็ดแนวแซ่บๆให้กินดอกว่าซั่นว่าโยไผสิบ่อยากมา โอ้ยยันแต่เพิ่นปิดมาหลายเด้บาดนี้มาแข่งไหม อยู่เฮือนเฮาก็กกน้อยๆนึงเป็นในแม่ตู้เอ้ยปลูกแข้งนะครับปลูกไว้น่ะ แม่น ขากะลีพี่น้องเอ้ยแม่น้องนี่นี่ก็ ถ่ายอยู่ห้องหมอพุ่น
ไปต้มห้องมาหาเอ้ย
หืม
ไปต้มห้องก่อนน่ะ
เลย กับพอดีละ อ่า ออกไปนี่ก็สิได้มอบเงินให้น้องสุกเลย อ่าน้องเฮ็ด นี่อยู่เซเว่นฮะ น่าโก้ยบาทที่นี่ นั่นอิ่มก่อนเด้อแม่ตู้เอ้ยฮะวะ
อาบน้ำก็
เมื่อคืนเพิ่นบ่ได้ไปไสบ่แม่ตู้ บ่าวนะ
ว่าไป
เออ
อยู่แม่เด้ เออไปแม่
มา พี่น้องเอ้ย กินไปว่ากินไปกินมาบัด อันว่า อิ่ม เอาน้ำเบิ้งอะไรเพิ่นเนาะเพราะว่าหยัง ผู้ไปเก็บมาแข้งบัดอาบน้ำน้ำบัดนี่ เนอะ ทั้งนี้บัดกินถ่าบัดนี่โอ้โห เป็นหยังเนาะซ้ำนี่ก็ถือว่าบุญหลายแล้วเราเห็นให้กินนี่นะ อ่า ก็ถึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เมื่อวาน ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย เบาเตียงเพิ่นนั้นว่า เกิดอุบัติเหตุ ขับรถไปประตูไปลืมปิดประตู ไปตำต้นไม้พี่น้องเอ้ยขาดเสียเงินแท็กซี่ว่านี่แหละบ่เตียงกันเลยส่ง กำลังใจไปให้ แท็กซี่ว่านี่โทรไปถามแล้วอยู่มื้อเช้านี่ก็โทรโทรไป คืนก็โทรไปอยู่ ฮ้อนอย่างน้อยพี่น้องเนาะที่เดี๋ยวเฮ็ดเพื่อ พี่เพื่อน้องเพื่อลูกเพื่อหลาน บางเทื่อว่าพี่น้องบางคนนะดูว่า เอฟ ซี เพิ่นที่เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นว่า เฮ็ดเวียกง่าย มันเรื่องง่ายจักรีพี่น้องเอ้ย ลดราคาหุ้นก็คือพี่น้องฮู้หั่นแหละเนาะในด้านมันเกิดอุบัติเหตุเสียเงินเสียทองทุกอย่าง มันบ่มีอย่างง่าย เป็นกำลังใจให้เด้อบ่เตียงเลย คืออยู่บ้านอยู่ช่องครับ พ้นเรื่องหนึ่งยังเหลือเรื่องหนึ่ง ช่วงหนึ่งก็เรื่องบอลี่เนาะพี่น้องช่วงหน้าช่วงนี้กับเรื่อง นี่แหละพ่อตานี่แหละเขาโรงพยาบาลนี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้ จากนั้นไหลยังว่าอยู่ มีแต่แนวเป็น เอาลงมาพี่เด้ออันนี้นี่นี่ กินมาดิ เอาพี่เหนียวเอาเหนียวเอา ไปเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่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 เดี๋ยวเหนียวเอา เอา อืม ย่างกวนไปกวนมา ยุกถด อ่ายุกช่วยถ้วยสดได้แล้วบาทนี่
กินบนป้ามาแขว้งลูก
อืม ยาดอก แค่นี้กินข้าวตามดังได้หรอก อืม เมื่อคืนนี่ก็ เท่าพ่อพี่น้องเว้ย ไข้ขึ้นแห้ง แพทย์หมอเพิ่นก็เอายามาใส่ให้จ้าที่ใช้ตัวใดล่ะ ไข้ขึ้นมันสั่น ว่าโรคอันนี้เนี่ยมันมาน้ำน้ำ น้ำบ่สะอาดนะไม่ถูกแผลแล้วเป็นแล้วเป็นแผลตอนนั้นนะเราไปเหยียบน้ำแล้วมันมันซึมเข้าทั้งแผลเป็นแผลแล้ว
อืม
เชื้อโรคตัวนี้นะ มันเข้าไปแล้วบัดนี้แล้วมัน มันอยู่ในหันแล้วมันเห็ดอย่างบ่เป็นบาดนี่
อืม
มันเวลามันไข่แล้วมันขึ้นชันหนาวแห้งเหมือนกันวะ
ไป
พอตู้นั่นแหละ
ขาดเลือดแล้วเนาะ
อ่าขาเลือดเลือดเติมแล้ว
กินน้ำลังมาแข่ง
กินน้ำกินน้ำล้างเอา
เออเจียเจียกบเบิดแล้วกินน้ำลังผมเป็นยังหยำลงหยำน้ำลัง มันเป็นยาเลย
โดย
คอยพูดอยู่แล้ว
อ่าผู้อยู่ว่าข่อยหิวข้าวมาจากไหนกับบ่ทันเด้อติ
แม่
เลยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเขามาเป็นห่วงเป็นใยเขามาติดตามนะพี่น้องช่วงนี้ก็สิเห็นแต่ช่วง อ่า อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้แน่พี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำอ่าไปห้องมงห้องหมอ มันก็บ่มีเวลาสิแล่นไปซอยพี่ซอยน้องเพราะว่าหยังเนาะไม่ตู้เนาะเพราะว่าครอบครัวเฮาก็ยังยังยังบ่สบายยังบ่อยู่ดีมีแฮงอยู่ว่าง่ายซะ
โอ้ยหั่นแหละ
หน่อย ให้พี่น้องเข้าใจนำกันแน่ช่วงนี้พี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเพิ่นเข้ามุกเข้าใจที่เพิ่น เห็นอกเห็นใจเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นสอบถามเข้ามาเพิ่น นู่นนี่นั่นเข้ามา บุญหรือบุญลืมคุณพี่น้องเนาะหวังว่าพ่อตาสิดีสิเศร้าครอบครัวเริ่มกลับมาเป็นสภาพเดิมก็สิไปลุยการลุยงานเต็มที่พี่น้องเอ้ยแต่ตัวลุงเองก็ยังหาแต่อ่าไข้ๆขึ้นมาหน่อยนึง ก็ถือว่าโอเคขึ้นมาได้ละ เอา อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อโรคภัยไข้เจ็บจะมาเบียดมาเบียนอ่าเดี๋ยวบ่แรงสิซื้อของฝากมาฝากดอก มักกินยังแน่เจ้านะ
ขนมคือเก่าหั่นแหละ
ขนม
ปังแหละ
ขนมปังบ่โดยโดยใช้บริซื้อมา ก็ซื้อมากับบ่ได้นี่เด้อพี่น้องลูกหลานมากับเข้าไปเชื่องไว้ในเฮือนผู้ผู้เฒ่าสิเป็นแบบนี้ คันของแซ่บนั่นนี่อยากเชื่องกิน
เชื่องได้ของแซ่บเนาะเชื่องของหยัง
คันของบ่แซ่บเอามาแต่วัดแต่ว่านั่นโอ้ยอยากกินกินแล้วตอนนั้นละวะ
มันของแซ่บมันก็เชื่องไว้แหละไว้ตู้ไว้ตู้เขาก็ยังชอบอยู่เลย
<laughs> ไปตู้เขายังชอบอยู่บ่
ชอบเลย
เอ
เชื่องเลย
อ <laughs> ลูกหลานกับพ่อลูกหลานที่มีตู้เขาก็ฮู้จักอีกของแซ่บกันนะ
อืมเขาก็รู้จัก
ก็นึกว่าถึกปากผู้แต่ผู้เฒ่าลูกหลานเขาก็ฮู้จักอีกคือกัน
อืม
โอ้ยมื้อแลงสิซื้อมาให้บริมาฝากดอกมื้อแลงมื้อนี้ บ่ได้ แว่ซะเลยฟ้าวมาพี่น้องเนาะสิฟ้าวอันว่า ซื้อกับข้าวกับน้ำไปให้แม่น้องนี่นี่เราไปฉันกินข้าวเที่ยงครับจักนั่นก็ได้โอเคไปใช่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อเอาสบายดีพี่น้องในไม่ตู้เอ้ย โดย
สบายดีเด้อ
โดยไปพี่น้องเอ้ยมาฝากท้องอยู่นี่มื้อนี้ก็ได้ อืม